สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบนสุขุสุขคนมื้อนี้กลับมาพบกับช่องสายฝน สตอรี่คือกันทุกคน มื้อนี้สายฝนสิมาคดโทงเงาะให้แม่พรนั่นเองทุกคนเลย คดตลอดเนาะตอนนี้ส่งเป็นเวลาบ่ายสองโมงเฮาสิ อ่ามา คดโทงเงาะในครั้งนี้ นี่เป็นอันนี้เลย เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเนาะทุกคน
เนาะ เอาเขาแล้วได้เลี้ยงเขา เอาผู้หญิงบอ ผู้หญิงแล้วได้เลี้ยงเขา เออ
น้ำก็อยากบอก
ผู้มันมาแต่ลูกบอล กระดาษ
มาแต่บาดาล
พญานาค
ฟังทุกคน เข้าไปข้างในนี้เลยทุกคน โอ้ย ตกมันหล่นทางลุมนี่กะ เป็นฟงน้ำ ว้าว
หนูอะไรกัน
นี่ทุกคน มาเบิ่งว่า สวยงามแค่ไหนนี่ นี่สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดลัง อันนี้แมนปะอันนี้บ่แมน เดี๋ยวมาหด
มันไม่ มันไม่มันความลับ ไม่รู้หรอก แล้วก็มาโดนก็ก็ต้องเลิกแล้ว อะไรนะเจ๊หนู ความลับ อืม อืม โอ้โห ความลับ เออนี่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 น้องเรื่องของมันของมือถือ แม่นัง นี่
บ่เอามาเฟซมึงเฟซมึงอะไร
บ้าบ้า
เออบักอะไร
อีบอลยังบ่ได้
บ่ใครได้ได้เฟซมึงนะ
บ่มี
คนก็ได้ของคมบ่มีเลย
บ่มี
มึงมีไผ
ตัวบ้านจะเป็นเสื้อ
เฮายังบูจักว่าอะไรบ้างอะไร
คนคนอยู่เฟซมึงคนอยู่แถวไหน
แถวตู้แถวสวรรค์ขึ้นไป
มึงเป็นคนในเมืองว่ามึงนะ
กูไม่เขาเปิดจะมากูบล็อกเว้ย
เออมึงบล็อกกูบ่
บอก
มึงบล็อกบอกพ่อแม่มึง
เออโอ้ยเขาบ่เห็นบ่มีใครเห็นกูไม่ได้บล็อกไหน
เออมึงบล็อก มึงบล็อกเลย มึงบล็อกเลย
กูบล็อกให้เหรอมึงง่ายๆเนี่ย
เอ้าแล้วมันเห็นบอกเฟซมึงทำไมกูแชทไปแล้วเฟซอันตัวผูกนั่นนะ แชทกูแชทไป
เฮ้ยกูไม่ได้บอกมึงนะมึงเฟซเห็น
บอแกได้มึงมีสองเฟซ
เออ
มึงเข้าเฟซนี้กันเลยมาตลอด
เอาก็เฟซข่าวเรากูก็ใช้เฟซไหน ก็มีสอง
เฟซสองเฟซสิ
อืม
มึงโหลดมาสองอัน
อืม
ที่เลยกูเนี่ยจะได้ลิงเฟซสองเฟซ
เฮ้ย ตัวนี้มัน
เออเฟซขาวอันนี้
เอ๊ะมันก็เป็นเฟซนี้กูมันแชทได้เลยแต่มันโทรบ่ได้
เฟซอันนั้นได้ป่ะ เป็นเฟซธรรมดาคือหานี่บอกเฟซอันนั้นนะ
เออแต่ถ้ามันบ่มี Messenger เพราะว่ามันมี
อ๋อดูอ๋อดูอ๋อดู
มาเดี๋ยวเราจะมาทางนี้กันทุกคน
อ๋อดู ที่เราเฟซอันนั้นมึง
ก็เฟซปกตินี่แหละเฟซอันนี้กูจำนะเฟซนี้แหละ
เอออันนั้นมันเป็นเฟซขาว
เออตัวตัวตัว
แต่ว่าเฟซใช้ตัวนี้โทรได้
ตัวนี้มันต้องมี Messenger ตัวไอ้ตัวเฟซข่าวเนี่ยมันมี Messenger เลยแต่โทรบ่ได้
โทรทางนี้เลย
มันก็คือเป็นมันปกตินี่เลยแต่สุดท้าย
เออ
ความรัก
เจ้าหน้าที่แล้วบอกให้นะภูมิ
ประจานไป
ภูมิ
ประจานผู้ใหญ่ สองนาที พวกเขาปืนเนี่ยแต่ทงอน
เนี่ย มันว่างนะ
อย่างนี้เหรอ แค่โยนเม็ดขึ้นลงไปเนี่ย
เจ็บสั่งอะไรนะเนี่ย โพสให้ช่ำๆมันจะชุ่มๆ
โอ้เจ็บคอเดี๋ยวความรักหลายโทษ เอาทำบ่มีเรื่องทำไม่กล้าพูดไปก่อนสิ โอ้กูบ่ถึงขั้นขนาดกูจะปลอมเฟซเขา อ๋อกูว่าคุณเคยเจอเนาะคุณเคยเจอเอาเฟซเอาที่เฟซเป็นกระจายเฟซ มึงอะไร กูบอก หน้ากูเชื่อใคร
อีกหน่อยนึงทุกคนอย่ามันบ่ฮ้อนเพราะว่าแม่ฮอนบอกว่าให้ฮดชุ่มๆเด้อว่าซั่น
เอาไปมาแต่ก็เป็นแบบว่าเป็นแบบนี้เป็นเรื่องไม่ใช่ โอ้ยมันคือกูว่ากับมึงไม่เกี่ยว ไม่ใช่มันก็ลิ้นอยู่ เออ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  เออเออเออ เลือกนะ เออ เออ
พ่อม ปิดน้ำให้หน่อย อีภูมิปิดน้ำให้หน่อย ภูมิ
เออก็ได้ตรงที่ต่อ
ได้แล้วทุกคน นี่นะคะสิปิดไว้คือเก่าเนาะ เอ๊ะอันนี้ว่าเป็นฝา จากนี้ โอเค อึ๊บอ่าเราก็ทาแล้วก็เก็บไปขายนะทุกคนได้เงินน้ำทุ่งงอนนี่ก็หลายเติบได้แม่เขาเป็นคนปลูก อึ๊บ นี่ทุกคนก็สิประมาณนี้แล้วทั่วงอของเราเนาะหลังจากคนแล้วเราก็สิออกไปกันเลย <laughs> นี่ได้หลายถังอยู่ กว่ามาสีนี่เขาก็ได้หลายเติบทุกคน แล้วก็ ปิดอันนี้ไว้ปิดประตูไว้ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ทุกคน